สวัสดีครับ
ฮัลโหล ป่าเหรอคะ ทำอะไรอยู่อะ
คือว่า
ทำไมไม่รับสายล่ะคะ ไม่ว่างคุยเหรอ วันเนี้ยมีคนเห็นป่าไปเฝ้าน้องดาวเดือนด้วย เหนื่อยไหมคะ
เออคือจริงๆแล้ว
ถ้าเหนื่อยเนี่ย ให้เราไปหาเอาไหม ป่ายังอยู่หอเดิมหรือเปล่า เราช่วยป่าได้นะ
ช่วยอะไรครับ
ก็ช่วย อย่างนั้นไง
ไม่เป็นไรครับป่าไม่ชอบของฟรี
เอ๊ะ นี่แกเป็นใครอ่ะ
แล้วไม่ต้องโทรมาอีกนะครับ
ฉันจะคุยกับพี่ป่า นี่ แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ แล้วแกมารับโทรศัพท์พี่ป่าได้ยังไง
ตามนั้นนะ
พี่ป่าอยู่ไหน ป่ามาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นะ แกเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เป็นรุ่นน้องคนสนิทครับแค่นี้นะอะไรวะผู้หญิงแบบนี้ก็มีเหรอแล้วไปเอาเบอร์มาจากไหนเนี่ยอันตรายนะเว้ยแล้วถ้าพี่หน้ามืดตอบตกลงขึ้นมาจะทำยังไงมันจะไม่แย่เหรอแล้วภาพลักษณ์เดือนมหาลัยจะเป็นยังไงอะถ้าเกิดมีคนไปเห็นพี่อยู่กับผู้หญิงพวกเนี้ยไม่อยากคิดเลยว่ะแล้วเบอร์เนี่ยหาง่ายเหรอใครๆก็มีเนี่ย
เตี้ย
อะไร
หัวร้อนทำไมอ่ะ
เออแล้วมันจะเป็นปัญหากับพี่ด้วยต่อไปอ่ะแล้วมันจะเป็นปัญหาสังคมด้วยพี่ต้องตัดให้ขาด
ปฏิเสธไปแล้วหลายครั้งแต่เขาก็ยังตามอยู่อ่ะ
ไม่มีวิธีบล็อกเบอร์เหรอ
บล็อกไปแล้วแต่เขาก็โทรมาอยู่งั้นอ่ะ
มันก็เปลี่ยนเบอร์ไปเลย
เตี้ย
อะไร
ใจเย็นดิครับ
ถ้ามีแบบนี้โทรมาอีกบอกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรับให้